สวัสดีค่ะ จุ่มก่อนนอนวันนี้นะคะ เราจะมา unbox Baby three v three กัน บอกเลยว่ากล่องใหญ่มาก แต่ราคาคือไม่เกิน สามพัน บาท แถมร้านนี้นะคะยังแถมชุดมาให้ด้วยค่ะ อีก สอง ชุดนะคะ เป็นชุดแบบของ วี สาม นะ จะมีให้จุ่มถึง เก้า ตัวนะคะรวม secret แต่ หนึ่งบล็อกนะคะจะมีแค่ หก จุ่มเท่านั้นค่ะ เพราะงั้นจะมีบางตัวที่ไม่ได้ถึง สาม ตัวเลย จุ่มแรกนะคะ ทุกคนได้เป็นน้องแพนด้าค่ะ ตา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ขยับได้ซ้ายขวาเลยนะคะ จะได้สายคล้องเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะทุกคน เปิดตัวแรกมาก็น่ารักแล้ว จุ่มต่อมานะคะ จุ่มที่สอง เป็นน้องหมูค่ะ ตาร้องไห้ ตานี้คือแรมากๆค่ะ แต่ขยับไม่ได้นะ นอกจากจะ ดี ไอ วาย เอาค่ะ ได้สายคล้องเป็นสีเหลืองเช่นเดิมค่ะ ตัวต่อมานะคะ จุ่มที่สาม ได้เป็นน้องกระรอกค่ะ ตัวนี้นะคะ ตาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ขยับได้ซ้ายขวา บอกเลยว่าน่ารักมากๆ หางคือใหญ่และนิ่มสุดๆค่ะ แถมรอบนี้พิเศษหลุด คิว ซี การ์ดมา ได้มาตั้ง สี่ ชิ้นน่ะ แถมนะคะสายคล้องก็มีสีเหลืองเหมือนกันค่ะ จุ่มที่สี่นะคะ ได้เป็นน้องต่ายค่ะ ตัวตึงของรุ่นเลย ดีใจมากกว่าได้ secret อีกค่ะ เพราะกระต่ายคือน่ารักมาก หูใหญ่สุดนะคะ แล้วก็นุ่มนิ่มมากค่ะ จุ่มสุดท้ายนะคะ ไม่ท้ายสุดค่ะ เพราะลืมอัดอีกจุ่ม จุ่มที่เราได้นะคะ เป็นน้องไดโนเสาร์ค่ะ ตา สามร้อยหกสิบ ค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักมากค่ะ แถมตั้งได้ด้วยนะคะ จุ่มที่เราไม่ได้แกะนะคะ เราได้เป็นน้องแกะค่ะ ตัวนี้ก็คือน่ารักไม่แพ้กัน เป็นตา สามร้อยหกสิบ นะคะ คือดีมากๆ ส่วนชุดนะคะก็คือแบลมาก แต่ไม่อลังพอนะคะ เดี๋ยวไปหาซื้อเพิ่มก่อนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ